ให้เรานั้นเผื่อใจ ในการคัดสรรของเรา และมอบหมายให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมาน ฮันฮุนนะมุมซิกาต สิ่งเหล่านี้มันจะมากระชากหรือว่ายับยั้ง หากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้เรานั้นได้ในสิ่งที่เรานั้นปรารถนาหรือไม่แน่นอนตอบว่าไม่ได้ เพราะผู้ที่สร้างเรานั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่สร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดิน ผู้ที่จะทำให้เรานั้นสมหวังได้รับชัยชนะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีมานคำตอบในการรักษากุลฮัสบียัลลอฮ์จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเพียงพอแล้วสำหรับฉัน และสำหรับบรรดาผู้ที่มอบหมายให้แก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่าการมอบหมาย ถือว่าเป็นวาญิบบิอิตติฟากียะอิมมะติดดิน เป็นวาญิบสำหรับทุกคน แม้กระทั่งคนที่ปฏิเสธศรัทธาพี่น้องถ้าหากว่าเขาไม่ได้มอบหมายไม่ได้ปล่อยวาง สิ่งที่จะมาประสบกับเขา ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โทสะไม่ว่าจะเป็นความกิ้วโกรธมันก็จะไม่สามารถที่จะยับยั้งตัวเองได้ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราเห็นความบกพร่องความผิดพลาด หากเราไม่ปล่อยวางซะบ้างเนี่ย คนในบ้านของเราจะเกิดอะไรขึ้น สังคมของเราจะเกิดอะไรขึ้น สถาบันของเราจะเกิดอะไรขึ้นด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การที่เรานั้น มีหัวใจที่เปิดกว้างและปล่อยวางกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น มันคือยาแก้ปัญหาในสังคมและในตัวของเราได้ทุกอย่างนะฟะอานีวะอียากุมมินัลอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม